ที่
ครับผม
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ถูกต้องครับฟ้าฝนเป็นใจมากตก
ใช่ นี่
กระหน่ำเลยครับครับผม
มีรังแฟนคลับก็มาเลยเพราะว่าละครโทนตอนนี้เป็นไงบ้างคะกระแส
ครับ โอ้กระแสดีมากครับผมตอนนี้ก็มีทัวร์โทน
อ่า
on Tour
อ่า
ครับผมก็นี่เป็นที่ที่3แล้ว
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะมีที่ต่อไปยังไงเดี๋ยวให้แฟนๆทีวีพูลติดตามครับ
ได้ค่ะกระแสจิ้นกับทับทิมเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ต้องใช้คำนี้เนาะ
บอกได้เลยว่าตอนนี้คือแบบดีมากทุกคนอยากจะแบบให้แบบมีกุ๊กกิ๊กหวาน
ค่ะ อ่า
มากขึ้นกว่านี้ในละครเพราะว่า
ค่ะ
ดูแบบเข้ากันมากเล่นแล้วแบบดูเป็นธรรมชาติ
อ่า ค่ะมาละครสไตล์นี้เป็นไงคะถนัดไหมคะอ๋อ
ครับผม ก็ดีครับคลายเครียดดี
ได้ร้องเพลงด้วยอ๋อ
ร้องเพลงด้วยครับผมแล้วก็มีแม่ยกมีแฟนเพลงมีแฟนละครเพิ่มขึ้นครับผม
อ่า ค่ะอนาคตจะเป็นเขาเลยนักร้องเอา
ก็ต้องอีกสักพักนึงแหละครับว่าจะยังไงแต่ว่าคือตอนนี้เราไล่ไปทีละ
อ่า
step ตอนนี้ละครเพลงกำลังออกอากาศอยู่เรื่องโทนออกอากาศอยู่ก็อยากจะให้ติดตามชม
ให้ติดตามก่อน
ครับผม
ค่ะส่วนงานอย่างอื่นล่ะคะจะมีเซ็กซี่ไหมคะหรือว่ายังไง
งานตอนนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ยังครับผมตอนนี้ก็ลุยกับละครก่อน
ซิกแพคยังเก็บไว้อยู่
โอ้ยก็มีบ้างครับ
อืม
ตอนนี้ก็ลุยกับละครไปก่อนตอนนี้ละครก็เข้ามาค่อนข้างจะเยอะครับผม
ค่ะ ค่ะฝากถึงแฟนๆโทนหน่อยค่ะว่าจะเข้มข้นขนาดไหนจะ
ครับผมวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับแฟนๆละครเรื่องโทนนะครับที่มาให้กำลังใจนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็ยังไงก็อยากให้ติดตามกันต่อไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนื้อละครกำลังสนุกเลยครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยที่แม้แต่ฝนตกก็ยังอยู่ให้กำลังใจครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ นี่ไง เราก็มาสัมภาษณ์กันอย่างสนุกสนานเลยระวังเป็นหวัดนะคะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ